โอเค เก็บของค่ะ เสร็จแล้วเก็บของจ้ะ เดี๋ยวเขาจะถ่าย
สวยมากเลย สวยไหม เขาก็เล่นของเขาก็ เธออยากทำอะไรเธอก็ทำกันไป ฉันก็ทำของฉัน ต้องแบบนี้ ต้องให้ได้อย่างนี้ เอาไหมลูกเอาน้องไหม
นี่หมอใช้นี้ก็ได้ ไม่ไปหมออย่าเพิ่งกดสิ ไปเลย
<laughs>
แมว
มันไม่ใช่ทัชสกรีนลูก
เล่นยังไง
ต้องใช้เมาส์ไหม
ดีแล้วอะไร เป็น สอเสือ ไม่ใช่สออี
สออีสี
โอเค
สอสี
สอสี อ่ะนี่อันนี้ตัวอะไร
ขอไข่
สระอะไร
สระอึ
ขออึ
คือ
อ่ะอันนี้ตัวอะไร
อ๋อฮู
สอเสือ
สอเสือ
สระ
สระ อู
รวมกันเป็น
สออือสี
สออู
สออูสู
โอเค อันนี้ตัว
ปอปา
ไม่ใช่ฝอฝา
ฝาฝา
สระ
เอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอควายของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังรอละคังคว้าขวางองูใจกล้าจอจานใช้จีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามทีทอประชือคู่กันแล้วหญิงโสภาทาทาสวมพันตาประตักมันหัง สถานเข้ามาลำเดินวันโทหน้าขาวทับเท่าเดินย่อง วันนี้ไม่มองตัวเด็กต้องเรมนตัวเต่าหลังตม ทอทุงแบบพดทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนหนูปากไก่ว่าใบไม้ทับถมพอปลาตากลมพอพุ่งทำลำเอาฝาทุนด้านพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจัง ไร
พอสำเภา
พอสำเภากลางใบ มาม่าคึกคักเรือยักษ์เขี้ยวใหญ่ เราเรือพายไป เราลิงตายเล่าเราเรื่องว่าแหวนหลมยาเราสลายเงียบเหงา เราฤาษีหนวดยาวเราเสือดาวกนอง
หอหีบ
หอยหีบใส่ผ้าจอจระห้าพยองมาอ่างเงยนะขานะคู่ตาตา อ่ะมีสองอัน แล้วก็อะไร
สระอา
สระอาเหมือนเอา
สระอาเหมือนเคียว
สระอาเหมือนเคียว
สระอิ
สระอิไม่มีขีดสระอีมีขีดเดียวอึมีไข่อือมีสองขีด
สระอุ
อุมีหนึ่งขาอูมีสองขา
เอะ
เอ เอ
แอะ
แอะ แอ
โอ
โอ โอ
อ
อ อ
เอ
เออเออ
เอีย
เอียเอีย
เอือ
เอือเอือ เอือ
อัว
อัว อัว
ลึ
ลึ ลือ ลึ ลือ
สระอำ
สระอำ อะไรอะแม่
สระไอไม้ม้วน
สระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลาย
สระเอา
สระเอา อำอยู่ใน
กออะ
กออะกะ กออากา
ดังๆ
กออา
กออี
กออีกิกออีกี กออึกึกออือกือ
กออุ
กออุกุกออูกู
จออะ
จออะจะ จออาจา จออะไรอ่ะ
จออี
จออีจิจออีจี จออุจิจออือจือ จออุจุจออูจู หนูรู้ด้วยแม่
เนี่ยตัวอะไร ตัวอะไร
คน
ดอเด็ก
ตัวเด็ก
ดออะ
ตออะดะตออาดาตออุดุ
ดออีดิ
ตออีดิดออีดีตออุดุตออูดู
ดออึดึ
ตออึดึ
ดออือดือ
ตออือดือ
ดออุ
ตออุดุดูอูดู
ตัวอะไร ตัวอะไร
ข้อคน
ตอเตา
ตอเตา
ขอคนจะหัวออกลูกอันนี้หัวเข้าตอเตา ตออะ
ตออะตะตออาตา ตออีดิ
ดูสิ
ตออีตีตออึตึตออือตือ ตออุตุตออูตู
ตัวอะไร
บอใบไม้
บออะ
บออะบะบออาบา บออีบิบออีบีบออึบึบออือบือบออุบุบออือบู
ตัวอะไร
ปอปา
ปอปลาปออะไร
ปออาปา
ปออะ
ปออะปะปออาปา ปออุป
ปออี
ปออีปิปออีปีปออุปุ
ปออึปึ
ปออึปึปออือปือปอ
ปออุ
ปออุปุปออือปู
ตัวอะไร
ลอลิง
ออ่าง
อาอาง
ออะอะ
ออะอะออาอาออีอี
ออีอี
ออีอีออืออื
ออี
ออีอีออืออือออือ
ออืออือ
ออูอู
ออุ
ออุอุออูอู
ตัวอะไร ตัวนี้ตัวอะไร
กอไก่
ตัวนี้อะไร
เสืออาเหมือนเขี้ยว
กออา
กออากาดอเด็ก
ดอเด็กกับอะไร
กับตัวลายา
ตัวอะไรมีสองขาดูสิดออู
โดอูดู
ดูนี่หนูจำสิลูกหนูอย่ามองหน้าแม่หนูดูตัวหนังสือหนูต้องจำที่ตัวหนังสือหนูมองหน้าแม่หนูจะจำไม่ได้นะคะ ตัวอะไร
ปอปากับ
กับอะไร เดี๋ยวก็ชามแตก กับอะไรสระอะไรมีสองขา
สระอา
สระอู
ตออู
ปออู
ปออูปู
อืม
สระอาเหมือนเคี้ยวกับออ่าง
อืม
ออาอา
เก่งมาก ตัวอะไร
ตอเด็ก
ต่อเต่าลูก
ตอเต่า
สระอี
สระอี
อ่านว่า
ออีอี
ตอ
ตออีตี
อืม ตัวอะไร
จอจาน
อืมครับ
สระอา
ไม่อะไรมีสองอัน
สระอามีสองอัน
สระอะ
สระอะมีสองอัน
จออะ
จออะจะ จออาจา
อืมตัวอะไร
ปอปลา
ปอปลากับอะไร
กา
สระอะไรมีขีดเดียว
สระอะมีขีดเดียว
สระอี
สระอีมีขีดเดียว
ปออี
ปออีปี
อืม ตัวอะไร
คอควาย
ดอเด็กลูกหัวเข้าเห็นหัวไหมหัวเข้าคือดอเด็ก
หอออกคือคอควายเหรอ
อืม หัวออกคือคอควายเดี๋ยวแม่ให้ดูคอควาย เห็นไหมคอควายหัวมันจะออกอย่างนี้ เห็นไหมอันนี้หัวเข้า
ดอดิ
อืมดออุ
ดออุดุ
อืมนี่อะไร
ตอเต่า
ต่อเต่ากับ
สระอาเหมือนเคียว
อ่านว่า ตอ
ตออุตุ
ตออาสิลูก
ตออาตา
เออ นี่อะไร
บอใบไม้กับสระอะไม่มีขีด
สระอี
สระอิไม่มีขีด
บออี
บออีบี
อืมตัวอะไร
จอจาน
จอจานกับอะไรมีขีดเดียวมีขาเดียว
สระอุมีขาเดียว
อ่ะจออุ
จออุจุ
อืม ตัวอะไร
กอไก่กับ
กับอะไร
สระอามีสองอัน
สระอะ
สระอะ
สระอาเหมือนเคียวไงสระอะมีสองอัน
สระอะมีสองอัน
อ่านว่า
ดออะดะ
ไม่ใช่ดอสิกอ
ปออะอะ
กออะกะ
กออะกะ
อืม นี่ตัวอะไร
มีป้อป้ากับสระอะเหมือนเคียว
สระอา
สระอาเหมือนเคียว
อ่านว่า
ปออะตะ
ปอ
ปออะปะ
ปออา
ปออาปา
เออต้องออกเสียงให้ถูกลูกนี่คือตัวอะไร
ตัวเด็ก
เดี๋ยวเด็กกับ
สระอะมีขีดเดียว
สระอี
สระอีมีขีดเดียว
อ่านว่า
ดออีดี
ดออีสิ
ดออีดี
เออ
ปอปลากับสระอุ
อ่านว่า
ตออุดุ
ปอสิไม่ใช่ดอปอ
ปออุปู
เออเก่งมาก ใบหม่อนพัฒนาฝีมือทำไข่ฟูมาก เนื้อเนียนมาก เนื้อนุ่มมาก เก่งมาก วันนี้ทำอะไรคะ
ทำไข่
ทำเอง ตีเอง แล้วก็ปรุงเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เทใส่กระทะเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
เก่งจังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องวิว วันนี้หนูจะทำมาเจียวไข่ค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีให้ตีไข่ถ้วยไข่สองฟอง
ทำยังไงบ้างคะ
เอาแค่เคาะไข่แล้วก็ใส่ถ้วยเจียว
อ้าวทำเลยค่ะ วาง
โอเค เดินด้วยโรตี หมุนไม่ออก นิดนึง
ไม่ต้องเคาะค่ะตักใหม่เลย
เนี่ยแค่นี้
ไหนอะ เขี่ยมันออกดิ ใครทำให้ลูกไม่กัด
ไปกันเลย จะไม่ได้
ต้องทำพุงด้วยเหรอ เอาลุกสิ
ลุกสิ
ลุก เอาไปแล้ว
เอาแข็งแรงหน่อยพี่ กินผักมาตั้งเยอะ
อึ๊บ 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 อึ๊บเออ
บอกแล้วว่าทรายหนักก็ไม่เชื่อ ไปวิ่งลงน้ำเร็ว เร็วพุ่งไปเลย ลงน้ำนี่
หอมค่ะ
ดูในหนังสือกดปุ่มก็ดูในหนังสือหนังสือมันจะพิมพ์ออกมา นี่ไงไปกินได้แล้ว ไปกินได้ตัวนี้แล้ว
ต่อสายเธอทั้งคืน
ได้
เอาทำอะไร
อ๋อ
ก็เจอ
กินอ่ะ
ตัวนี้กินแล้ว
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to Callback Service
เขียนกากบาทไปแล้ว
แล้วเนี่ย
ตัวนี้กินได้
ทำอะไรอร่อยอ่ะ
ไปเล
มันต้องราดน้ำตาลนี้ด้วยถึงจะอร่อย
ยไม่รู้
อ๋อ
มีเค้กด้วยนะ
อะไรต้องทำได้รับไหมข้อคว
เค้ กจะเป็นตัวนี้
งั้นเอามา
อ๋อ
าม
ป๊าป๊า
นี่ไงเค้ก
ว่างไหมสักนาที
เอาป๊าป๊าหนึ่งชิ้น
โอเค
โทรหา กัน
เอาอร่อยอร่อยนะ
โอเคหนูทำอะไรอยู่แล้ว ลูกน้องทำได้
โอ้โห
มันพังไปเบิดแล้วไปใจ แค่เหลือใจเจ้าของ ขอตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารนกกองแกงมาลงมามาลองกองแกงลองแงงลองแงงในชีวิตเจอขอตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารนกกองแกงมาลงมามาลองกองแกงลองแงงลองแงงในชีวิตเจอ ปานเป็นอีบาเว้าไหลก็พอเจอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ บลองกองแกงกระโดดใจอายขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารนกกองแกงมาลงมามาลองกองแกงลองแงงลองแงงในชีวิต
อืม ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ เนี่ย
ช่วยกันเก็บรถ แม่ชอบเมล็ดพันธุ์พวกนี้เหรอ
ใช่ค่ะ เมล็ดพันธุ์พวกนี้นะคะ มันจะไปเติบโตเป็นต้นไม้ลูก แล้วต้นไม้ก็จะช่วยสร้างอากาศหายใจให้กับโลกใบนี้ทำให้โลกใบนี้สะอาดขึ้นค่ะ เราก็เอาไปแจกจ่ายให้คนที่เขาต้องการจะปลูกมันอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนู ว่าหนูจะซื้อเมล็ดพันธุ์ไปให้เพื่อนๆปลูกดีกว่า
อืม
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาลงปุ๊บปั๊บทำบุญตั้งแต่ใดหนอได้ลงหอกับแม่ก๋วยจั๊บฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับพี่น้องรอแป๊บ